ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่เขตพื้นที่ท้ายเขาเนาะ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นแถวแถวเขาขาดติดกับหนองเจริญ
อืม
เป็นไร่ของคุณลุงวิงเนาะ
ครับ
บ้านหมู่ห้า
หมู่ห้าน้ำอ่าง
น้ำอ่าง ครับเขตพื้นที่แถวนี้ก็เป็นดินทรายเนาะลุงเนาะ
อืม
ส่วนมากเกษตรกรเขาก็จะปลูกมันปลูกอ้อย ของลุงนี่ที่ผมเดินทำแผนโดนก็เก้าไร่เนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
ใส่มันทุกปีเนาะลุง
ใช้มันทุกปี
เออทุกทุกปีนี่ได้กี่ตันเนี่ยฮะ
ปีนี้มันได้กี่ตันเนี่ยได้สามสิบกว่าตันแล้วเนี่ย
โอ้เก้าไร่ได้สามสิบกว่าตันนะกระทกไร่ละ
สี่ตันกว่าเออ
เออสามตันกว่ากว่าสามตันไป
อืม อืม
เนาะป่าขีดซ้ายก็อย่างนี้แล้วหัวหัวจะไม่ค่อยโตเนาะ
แล้วกี่สาย
แล้วก็วันนี้ก็เพิ่งใช้สารเสริมอาหารพืช RD สองห้าหนึ่งครั้งแรกเนาะ
อืมนี่ครั้งแรก
เรา ครับเพิ่งเอามาใส่ดูป่าขีดซ้ายเนาะเผื่อมันมันจะหัวใหญ่
อืม อืม
เห็นของเขาเอาไปฉีดแล้วก็มันก็เขียวดีงามดีบ่
อืม
ครับ แล้วทีมงานมูลนิธิดรกรสุขเกษมก็มาพ่นให้เป็นครั้งแรกวันนี้วันที่สิบหกมีนาคมเนาะแล้วก็ของลุงนี่ก็มีทั้งข้าวทั้งอ้อยเนาะวันนี้เนาะ
อืม ทั้งข้าวทั้งอ้อยทั้งมัน
ทั้งมันตกไปสี่สิบไร่ในวันนี้สีตั้งแต่เช้าเลยกำลังเสร็จเนี่ยเนาะ
เออ
<laughs> เพราะแต่ละแปลงก็ไกลกันอยู่เนาะ
อืม
ครับ ข้าวก็เพิ่งฉีดครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกทั้งนั้นเลย
เออ เอออ้อยก็เพิ่งฉีดครั้งแรกเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันต่อต่อไปอีกสิบกว่าวันหรือสิบห้าวันเดี๋ยวก็จะมาดูทีนึงมันนี่ก็ได้ยังไม่ถึงเดือนนะมั้งอย่างลุงปลูกก็บ่
ยังยัง
เออพันธุ์อะไรเนี่ย
มันเกษตรเนี่ย
เกษตร
อืมแต่นี่เกษตรหมดเลย
เกษตรหมดเลยบ่แม่เกษตรเนี่ยถ้าใส่ฉีดฮอร์โมนดีๆดีๆหัวก็ดกหัวโตดีเหมือนกันนะบ่แต่ปลาขี้ทรายมันก็จะอย่างว่าแล้ว
อืม
<laughs> ถ้ามันทนต่อแรงต่อนี่เนาะถ้ามีฝนมาช่วยอะไรก็ฉีดฮอร์โมนเข้าไปก็จะดีขึ้นหัวก็อาจจะโตขึ้นเดี๋ยวเราลองดูกันว่าปีหน้าคุดแล้วจะจะเพิ่มขึ้นบ่
อืม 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 ก็คิดว่ามันระบบขึ้นเลยผูกแห้งแต่ว่า
เออแต่
อืม
เออมันก็ยังขึ้นดีเนี่ย
เออเป็นขึ้นดีเนี่ย
อืม
พอดีฝนมัน
เออ
เนี่ยกับอันนี้ก็หลังแตกที่นี่แตกขึ้นที่หลัง
เออ พอดีได้สารเสริมอาหารพืช
อืม
RD สองห้าหนึ่งเข้าไปก็จะบำรุงต้นบำรุงยอดให้เขียวให้ต้นแข็งแรง
เออ อืม
ต่อต้านพวกโรคแมลงมั่ง แล้วก็ทนแรง
อืม
เศษ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งไปแล้วนะ
เออ
เดี๋ยว ลุงก็มาดูเรื่อยๆตัวนี้เดี๋ยวพอจะเขียวต้นก็จะพุ่งไว้
อืม
ที่ผมฉีดๆมานะของเขา จากต้นเล็กๆเอ
อืม
พอไปฉีดอีกรอบหลังนี่นี่ฮะนะ
อืม
ยาวเร็ว ครับ สารเสริม อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
ศูนย์แปดหก สามสองแปด
อืม
ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ และทีมงานมูลนิธิ ดร. Gon Sukkasem พร้อม บริการชาวไร่นะถ้าใช้ อาร์ ดี สองหนึ่ง เรามีโดรนนะครับบริการบิน ให้ เราไม่ต้องไปหาจ้างโดรนหรือจ้างค่าแรงมาเดินฉีด
อืม
ใช้สารเสริมอาหารพืช อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แล้วเรามีโดรนบิน
อืม
ให้ ถึงที่เลยใกล้ๆเราไปได้หมด ขอให้เกษตรกร วางใจเรารับใช้เหมือนพี่เหมือนน้อง ใช้สารเสริมอาหาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเราแล้ว <coughs> และรถโดรนจอดถึงที่ไปไร่ไปนา ถึงสวน นี่ลุงนี่ก็โอ้มาทำไกลบ้านเหมือนกันเนาะเขตติดต่อ
อืม <laughs>
<laughs> ทำทุกปี
ถ้าครั้งที่สองไม่ต้องได้เดินเลยนะเนาะ
เออบ่ได้เดินแล้วมาถึงก็ฉีดแล้ว
เออ เออมาถึงก็ซีดได้เลย
ครับเพราะมันมีอยู่ในพื้นที่แล้ว
อืม
มันวันนี้วันแรกแม
ครั้งหนึ่ง่อ่ะ ดูเดินเนาะ
<laughs> โอ้เหนื่อยหน่อยนึง
เดินทั่วแปลง
แล้วก็ ซาหน่อยนึงเนาะลุง
เออ
เดี๋ยวรอบสองก็ปั๊บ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 เสร็จ
อืม
ครับเกษตรกรท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ พร้อมรับใช้เกษตรกร ทุกที่ สารเสริม อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ครับสวัสดีครับ
มันใหญ่เยอะใหญ่คนคนนี้เนาะ
เออใหญ่กะ
อืม มันสี่ไปแล้ว หก
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมี ของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี